เขาบอกให้ตัดเพื่อเริ่มเกม แต่ผมตัดใจไม่ไหว ทิ้งเธอไปไม่ได้สักที โอ้ สุดยอดมุกแห่งปี เอาล่ะดีๆ เขาให้ตัดแบบนี้ ชึบ ไง สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม It's Paper Guy เป็นเกมน่ารักน่ารักใสๆ เรื่องราวของกระดาษ ก็เนื่องจากช่วงที่ผ่านมานี้ ช่องของเราเต็มไปด้วยเกมสยองขวัญ ไม่ใช่เกมผีก็มีแต่เกมจีบหนุ่มจีบสาวสุดดาร์ก วันนี้ก็เลยกะว่าจะมาเติมความน่ารักให้กับช่องซะหน่อย แต่เหตุผลจริงๆ คือผมตื่นสาย เลยหยิบเกมนี้มาเล่น ก็สำหรับเกมในวันนี้เป็นเรื่องราวของเจ้าหนูกระดาษกับการผจญภัยสุดน่ารักของเขา ไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่า ผมจะพยายามตัดคอกระต่ายนี่ก็ตาม <laughs> ตายซะเถอะ เอ้าว่าน่าเสียดายที่ตัดไม่ได้ เอาเรามาออกผจญภัยกันเลยจึ๊บ ว่าตัดต้นไม้ขาดทั้งต้นนะ ยึมยึมยึมโหท่ากระโดดนี่ร่าเริงมาก ตัดก้อนเมฆได้ไหมตัดได้ด้วยนะครับงบตรงนี้มีสะพาน ตัดเชือก เย้ เจ้ากบน้อย ออกมาเล่นกันเถอะ ไม่เล่นเหรอ โอเค นี่แน่ มีทางแยก แย่แล้วไปทางไหนดี ไปข้างบนแล้วกัน โอ้มีคุณลุงอยู่ด้วยสวัสดีครับ ผมมาป่วนแล้ว โอ้ย อย่ามากวนฉันนะ ฉันกำลังตั้งใจตกปลาอยู่ อืม เดี๋ยวผมช่วยนะครับ นี่ ว้าว โอ้ ดูเหมือนเจ้าปลานั่นจะแข็งแรงมากเลยนะ เฮ้ยปลาโดดเอ้ยจึ๊บเราเราเรา เราตัดปลาไม่ได้นะครับมันเด้ง เอ่อจะว่าไปเราตัดคอลุงได้ไหม มันมันไม่ dark นะครับ เกมน่ารักน่ารักใสๆแบบนี้ ไปกันต่อดีกว่าโอ้ยปลา ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้จึ๊บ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 นายขวางฉันไม่ได้หรอก ไปกันเลยยุบสวัสดีครับ โอ้ไม่นะป่าของฉัน โอ้ยเขาน่าจะเสียใจที่ต้นไม้ขาด อ่า ผมเต้นให้กำลังใจแล้วกัน สรุปไอ้หนูนี่มันตัวป่วนนี่หว่า ไม่ได้ช่วยใครเลย เฮ้ย ข้างหน้าคือกังหันลม ไปกันเถอะ มาดูว่าเราจะไปป่วนอะไรได้อีก งึบงึบก้อนเมฆ ตัด ตัดเนี่ย ร่วงหมาดุ อ๋อโอ้นั่นนั่นน่ากลัวมาก ทำยังไงดี หมาดุแบบนี้อ่ะเอากระดูกไหมเจ้าหมา กระดูก เอามาไม่ได้เหรอ อย่านะ อย่าเข้ามา นี่แน่ ตัดโอตัดหมาไม่ได้หมาแกล่ง งั้นตัดป้าย เฮ้ย โอ้ไม่มีป้ายแล้วเป็นหมาใจดีทันที โอ้เจ้าหมาถูกจับ เราต้องช่วยน้องหน่อยแล้ว นี่แน่นายนายจะไม่กัดฉันใช่ไหม โอเค ไปนะ อ้าว ได้เลยอยากตามมาด้วยเหรอ กินแอปเปิลหน่อยไหม เดี๋ยวตัด เพื่อแอปเปิลอันเดียวถึงกับตัดทั้งต้นนะ นี่โอ้ ผมว่าระบบฟิสิกส์ของโลกนี้ไม่ถูกต้อง ไม่กินก็ได้แอปเปิลไปกันเถอะเจ้าหมา เย้ผมมีหมาของตัวเองแล้วดีใจจัง เอ้า คุณลุงกำลังหลับอยู่กับ ลมที่พัดไม่ให้กระดาษลงมา แย่แล้วเจ้าหมา นั่นมันขวางทางไปต่อ โอ้ยลมลมพัดโดนลมพัด เจ้ากังหันนี่มันขวางทางไปต่อของเรา เราต้องตัดมันทิ้ง อึ๊บ เรียบร้อย ตัดเอา ตัด ตัดแค่นี้ โอ้ยโอ้ยทางข้างหน้ามีหมู่บ้านด้วย ไปกันเถอะเจ้าหมา หวังว่าเราจะมีข้าวกิน เอา ทางนั้นไปได้เหรอ ตัดเงียบ สวัสดีครับคุณลุง โอ้ยไม่ โอเมืองห้ามหมาเข้า โทษทีนะ แต่ว่าห้ามเอาหมาเข้าเมือง ผมจะเอาเข้าครับลุง มีปัญหาเปล่า ผมตัดป้ายทิ้ง โอ้ ยินดีต้อนรับสู่เมืองของพวกเรา อ่ะโอเค คนเมืองนี้เคารพกฎดีมาก เชื่อฟังป้ายนะครับ เฮ้ย นี่แน่ ขอเข้าบ้านหน่อยนะครับ โอ้บ้านนี้ นี่มันทาสแมวนี่นะ ไม่ แต่เรามีหมา จึ๊บ นี่ห้องอะไร โอ้ย เจ้าแมว โอ้มีแมวติดอยู่บนต้นไม้ เอาล่ะเจ้าเหมียว ฉันจะช่วยแกด้วยการตัดต้นไม้ เฮ้ย อ้าว เจ้าหมาได้เพื่อนใหม่ซะแล้ว หมาแมวเพื่อนรัก อ้าว อย่าบอกนะว่า อ๋อ นึกว่าเจ้าหมาจะทิ้งผม ไม่นะครับ แค่มาคอเคลียร์กันนิดเดียว นี่ อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้ช่วยแมวไว้ตัวหนึ่ง มีความฉุกแล้วครับ โดด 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 ไปกันต่อ เฮ้ย อะไรน่ะ อ๋อ เสาไฟฟ้านะครับ เสา ไม่ มันคืออดีตเสาไฟ อันนี้เหมือนโรงเรียนเลย น่า สวัสดีครับ เหลืออีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น จะถึงเวลาเลิกงานเหรอครับ อันนี้อะไรโปสเตอร์หนังเหรอ ตัดได้ไหม ตัด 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 ไม่มีอะไร นี่นะ สวัสดีครับคุณป้า มีอะไรหรือเปล่า ฉันคงไม่มีทางจัดการเอกสารทั้งหมดนี้ได้แน่ ไอ้อ๋อ เดี๋ยวผมช่วยจัดการนะครับ เอกสาร เย้ เอกสารหมดแล้ว ฉันไม่ต้องทำงาน <laughs> โดนไล่ออกแน่นอน ผมไม่เกี่ยวนะครับ ไปละเงี้ย ถังน้ำ ตัด หืม บุ๋ง แล้วไง น่าจะไม่มีอะไรนะครับ บ้านตรงนี้เข้าได้ไหม ตรงนี้ดูเหมือนจะเข้าไม่ได้ เจ้าหมา เจ้าหมา เรา เฮ้ย ร้านตัดผมกับช็อปไปไหนดีไปช็อปก่อนละกัน ยึบ สวัสดีครับ
Parani papo payo.
นายไม่มีเงินซื้อห่วงยางไอ้แต่ผมอยากได้ห่วงยางอะครับ ขอหน่อยได้ไหมอะยึบยึบตัดตัดตัด
Banana,
ชุดนี้มันปล้นร้านกันนี่หว่า
bayo, bayo, bayo.
เอาล่ะ ขอให้ อ้าว ให้ฟรีเฉย อ๋อ คือเราไปตัดป้ายราคาคือได้ได้ฟรีเลยเหรอ สวัสดีครับ โอ้ลูกค้าเยอะเหลือเกินน่ะกรรไกรฉันพังแล้วด้วยอ่ะทำไงดี อ้าวเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมตัดผมให้เองนะครับอ่ะ เริ่มจากเจคนนี้ก่อนเลย <laughs> เรื่องตัดผมไว้ใจผมเองนี่ ปึ๊บปึ๊บอืมเอาตรงนี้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 อ่าแล้วก็ตรงนี้ เรียบร้อยแง่เจต้องภูมิใจในตัวผมแน่ๆต่อไปคุณลุงคุณลุงโอ้ยคุณลุงนี่ต้องตัดหนวดตัดเขาบ้างนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจัดให้ อืมตรงข้ามกับเจคนเมื่อกี้ <laughs> คุณลุงหนวดยาวสร้าง character ได้ปึ๊บปั๊บเรียบร้อย <laughs> ปึ๊บโอ้เหลือโอ้เหลืออีกคนหนึ่งนะครับคุณลุง ผมมีไอเดียสำหรับคนนี้ละเราตัดครึ่ง ปึ๊บอ่า พอ ว้าวขอบคุณนะฉันคิดว่าลูกค้าพอใจแล้วล่ะโอ้โอ้ว้าว <laughs> อยากตัดผมอีกเมื่อไหร่ก็เรียกผมได้นะครับไปดีกว่า เฮ้ยตรงนั้นมีคุณลุงกำลังตัดแต่งสวนอยู่เดี๋ยวผมไปช่วยตัดไม่ต้องห่วง เรื่องตัดแต่งไว้ใจผม การตัดแต่งเนี่ยเป็น passion ของฉันเดี๋ยวมันจะเป็น passion ผมแล้วครับลุงนี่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 ไง <laughs> อ้าว ไม่รูปหัวใจขาดโอ้แต่ยังมีรูปหมาอยู่ไม่เป็นไรหรอก การตัดแต่งเนี่ยเป็น passion ของฉัน อันนี้คือลุงจะเคลมว่าลุงตัดเองล่ะ โอเคผมผมยกผลงานให้ลุงก็ได้ ในที่สุดฉันก็ได้พักผ่อน <laughs> ตัดเก้าอี้ลุงไม่ได้ล่ะ โอ้ยมีเด็กกำลังเล่นฟันดาบอยู่ชุบชับชุบชับ แม่ของผมน่ะเป็นสุดยอดโจรสลัดที่เก่งที่สุดในโลกนี้ไอ้มาสู้กันเปล่าไอ้หนูยุบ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  อันนี้มันบูลลี่เด็กนี่หว่าเอ้านั่นแม่นายเหรอขอเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะเพื่อจะมีรูท เอ็น ที อาร์ โอ้ว้าว
ภรรยาของฉันน่ะ ไม่เคยไปถึงเกาะได้สักเกาะหนึ่งเลย แต่ว่าฉันก็ยังรักเธอมากๆอยู่ดี
อ้าวแสดงว่าไม่เก่งอย่างที่น้องโบไว้โอ้แต่เขาเป็นคู่รักยูรินะครับอืมนี่สินะแฟนเจ๊ แซ่บใช้ได้ ไอ้เอ้าผมเจอแฟนเจ๊แล้ว เอาล่ะพ่อหนุ่มขึ้นมาบนเรือของฉันเลยฉันจะพาข้ามทะเลได้เลยครับ มา ไปผจญภัยกัน ระหว่างหญิงแก่คนหนึ่งเจ้าหนุ่มตัวปัญหาและหมาหนึ่งตัว ได้เวลาออกเรือแล้ว อย่าบอกนะว่าจะมีคราเคนโผล่มาอุ้ยมีคลื่นยักษ์ไอ้นี่ผมจะคอยตัดคลื่นยักษ์ให้เองนะครับไม่ต้องกลัว บอกเลยผมโหดมาก อุ้ยอะไรโขดหินไม่เราจะไม่ยอมชน แต่ก็อยากลองชนสักครั้งหนึ่งนะจะเป็นไรไหม <laughs> ลองดูแล้วกัน อุ้ยอุ้ยโดนโดนคลื่นซัดไม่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 โอ้ นั่นมันคาเคนตัดนี่จึ๊บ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  เฮ้ยผมว่าถ้าเป็นเกมที่แบบเป็นเกมที่แบบถ้าเด็กมาเล่นน่าจะสนุกนะ เราต้องไปตามหาวันพีซให้ได้จะไม่ยอมแพ้ตรงนี้ ไม่โขดหินก็ไม่นี่แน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 ่เรียบร้อย นี่ แย่แล้วคาเคนบุกทำไงดี เราต้องสู้กับมัน นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นึกปึ๊บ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 เย่ เก่งมากเลยครับคุณยาย และเราก็มาถึงที่เกาะจนได้ ไม่รู้ว่าเราจะมาทำไมที่นี่กันแน่ ต้องมีสมบัติอยู่แน่ๆเลย ผมไปก่อนนะครับ มาเร็วเจ้าหมา อือหือ เอา ตรงนั้นมีคนอยู่ด้วย แล้วผมเห็นป้าย <laughs> อย่าบอกนะ โอ้นี่มัน end credit คนสร้างเกมนี่หว่า ผมโอ้ ป้ายรางวัลมากมายนะครับ ไม่ ผมไม่ยอมให้จบ ตัดป้ายทิ้ง ไม่ ไม่ได้ผลเหรอ โอ้ กำลังสนุก แท้ๆเชียว แต่ก็ดูเหมือนว่าการผจญภัยของหนูน้อยกระดาษจะต้องจบลงตรงนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของเกมนี้ โดยรวมเกมไม่มีอะไรมากนะครับ เล่นเอาสนุกสนุกและก็น่ารักน่ารัก แต่ก็ถือว่ามาเติมความสดใสให้กับช่องเราบ้าง ก่อนที่คลิปต่อไปจะกลับสู่ความดาร์กเหมือนเดิม <laughs> ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป บ๊ายบายครับ